สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานง่ายๆกันค่ะ วันนี้เรามากับเมนูที่อร่อย ใช้วัตถุดิบไม่เยอะ แล้วก็ขั้นตอนในการทำเนี่ยไม่ยุ่งยากวุ่นวายเลยนะคะ วันนี้เราจะทำเป็น โยเกิร์ตพายองุ่นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันสำหรับวัตถุดิบเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคอนเฟกค่ะ คอนเฟกเนี่ยเราจะเอามาทำเป็นฐานพายนะ ก็ไม่ได้กำหนดอัตราส่วนขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบแบบชั้นของแต่ละชั้นของพายมากน้อยแค่ไหนก็ใส่ได้ตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็มีเนยละลายค่ะ เอาไว้ผสมกับตัว คอนเฟกนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีดูว่าดูยังไงนะ แล้วก็มีองุ่นค่ะ แล้วก็มีโยเกิร์ตค่ะ วัตถุดิบมีแค่นี้เลยเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการเอาตัวคอนเฟกเนี่ยมาปั่นก่อน จริงๆใครไม่มีเครื่องปั่นนะ เพื่อนๆใช้สากตำใช้สากทุบได้เหมือนกันนะคะ ใช้มือตีๆบดๆให้เขามีความแตกก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ พอเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ ใครจะปั่นให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะ แต่สำหรับเรารู้สึกว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปผสมกับตัวเนยละลายกันค่ะ เอาคอนเฟกนะคะ ที่เราบดเรียบร้อยแล้วนะ มาผสมกับเนยละลายค่ะ ให้เขามีลักษณะเหมือนทรายเปียกน้ำนะเพื่อนๆจริงๆใครจะไม่ผสมก็ได้นะ แต่เราอยากเพิ่มความหอมความอร่อยก็เลยผสมเนย บางคนกินร่วนๆแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าโยเกิร์ตมันเข้ากันได้ดีกับคอนเฟกมากๆเลยเนาะ จริงๆจะใช้แครกเกอร์ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแบบว่าพวกโอริโอก็ได้นะคะ แต่สำหรับเราส่วนตัวเฉยๆ แค่รู้สึกว่ามันต้องเป็นคอนเฟกอะเนาะ เวลากินโยเกิร์ตอะ นี่นะคะเพื่อนๆพอลักษณะของเขามีลักษณะเหมือนทรายเปียกเนี่ย คือมันสามารถกดแล้วก็อยู่ได้ โดยที่มันไม่ร่วนเกินไป แต่อย่างที่บอกใครชอบร่วนๆก็ไม่ต้องผสมเนย อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาเขาไปกดลงภาชนะที่เราจะใช้ในวันนี้กัน ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นถ้วยแก้วใสๆแบบนี้นะคะ เป็นถาดเดียวไปเลยเนาะ หรือใครจะทำแยกเป็นแบบถ้วยฟลอยเล็กๆหลายๆถาดก็ได้เหมือนกันนะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ เราก็อัดให้เขามีความแน่นประมาณหนึ่ง ไม่ต้องแน่นมากนะ เพราะว่าแน่นมากอะเวลากินแล้วมันจะแบบ เวลาตักอะมันจะไม่ค่อยถึงข้างล่าง คือเนื้อมันจะแน่นเกินไปตักยากนะคะ อันนี้ก็เอาไปแช่เย็นพักเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาทำขั้นตอนต่อไปกัน พอเราเอาตัวคอนเฟกไปแช่เย็นสักพักแล้วนะคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันก็คือการวางองุ่นลงไปเพื่อนๆ อยากวางแบบไหนก็วางได้เลยนะ วางลงไปให้แน่นๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่ลงไปจนแน่นมากๆเลย ใครเป็นโรคกลัวรูเนี่ยน่าจะกลัวเนาะ เรามองอย่างเงี้ยขนลุกเลย แต่ว่ามันอร่อยเพื่อนๆ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาโยเกิร์ตมาเทลงไปได้เลย โยเกิร์ตเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะว่ามันอร่อยด้วยตัวเองอยู่แล้วเนาะ เทใส่ลงไปได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบหวานๆนะเพื่อนๆจะเติมน้ำผึ้งใส่ลงไปก็ได้ แต่ว่าสำหรับเราคือไม่ต้องหวานละ เท่านี้คือกำลังดีละ แล้วก็รสชาติของโยเกิร์ตแล้วแต่จะใช้นะ เราชอบกินรสวุ้นมะพร้าวนะคะ เราก็เลยเลือกใช้รสนี้นะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่โยเกิร์ตจนมันเต็มพื้นที่แล้วนะคะ เราใช้ไปประมาณสามกาสามแก้ว สามถ้วยนะคะ ซึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็สามารถแต่งหน้าด้านบนได้เลย ใครจะแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะคะ พอเราแต่งหน้าเสร็จนะคะ เราก็เอาเขาไปแช่ตู้เย็นเพื่อนๆ หรือว่าจะเอาไปแช่ฟรีซก็ได้นะ เขาก็จะมีความแบบเป็นเกล็ดๆน้ำแข็งอะ่ะ มันอร่อยมากเลย กินแทนไอติมได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันไม่อ้วนเท่าไหร่นะ มันมีโยเกิร์ต มีผลไม้ แล้วก็มีคอนเฟกนะคะ แต่ว่าจริงๆก็ควรบริโภคแต่พอดีเนาะ เพราะว่ามันมีเนยอยู่ในคอนเฟกด้วยนะ ที่เราผสมลงไปนะคะ มันก็จะมีความอ้วนนิดหน่อย ก็กินแต่ กินแต่พอหายอยากของหวานน่ะเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ กินร้อนๆสดชื่นชื่นใจมากเลย ยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนๆนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่มนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ